สวัสดีครับทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าลุ้นเกิดขึ้นมาแล้วในฝั่งของวงการ Netflix เหมือนเดิม เพราะว่าในตอนนี้อินเตอร์เขาแอบสังเกตเห็นหนึ่งในนักแสดงชื่อดังที่มาแรงมากที่สุดในตอนนี้เลย Liam Oh นั่นเองคนที่แสดงในซีรีส์ชื่อดังที่ตอนนี้ใครๆก็ต้องรู้จักอย่าง Boots ใน Netflix หรือตัวละครที่ชื่อว่า Ray F. Frosty นั่นเอง คุณ Liam Oh นะครับได้มีการลง ไอ จี Story เอาไว้เป็นบทภาพยนตร์บทละครเรื่องใหม่เลยเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น และที่สำคัญเขาโฟกัสไปที่ชื่อเรื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือขายดีระดับโลกเลยอย่าง Crazy Rich Asian Asian ทุกคนคำว่า Asian นี่แหละทำให้อินเตอร์นั้น ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากเลยและยิ่งเกี่ยวข้องกับ Netflix อีกด้วย Asian มีอะไร Asian มีลิซ่าและลิซ่ามโนบาลไง ตอนนี้ลิซ่าก็กำลังทำงานอยู่กับ Netflix เขาเลยเดากันว่า เฮ้ยถ้าลิซ่าไป cast เรื่องนี้เพิ่มเติมล่ะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่าเรื่องนี้คือกระหึ่มมากทำลายล้างกรอบเดิมๆของความเป็น Asian แบบย่อยยับเลย ในฉายาของทางประเทศไทยบ้านเราขึ้นชื่อเลยว่านี่คือบ้านทรายทองสาขาของอเมริกา ถ้าหากลิซ่าไปเล่นนี้จริง มันโคตรจะเข้าโคตรจะเหมาะกับลิซ่าเลย คุณ Liam Oh ได้มีการอัปเดตรูปนี้เอาไว้ใน ไอ จี Story นะครับ เป็นสคริปต์ Winter สองพันยี่สิบห้า ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาอ่านบทกันไปแล้ว หรือว่ากำลัง cast ตัวละคร cast นักแสดงอยู่ ถ้าหากลิซ่าไป cast มันก็จะดีมากๆเลย ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะฉีกบทแนวฉากแอคชั่นความเป็นน้องลีอาออกไปฉีกบท The White Lotus ความเป็นน้องมุกสาวพนักงานออกไป เพราะว่านี่จะเล่นเกี่ยวกับความรัก ครอบครัว คุณแม่สามี คุณน้องสะใภ้ต่างๆ นานา ความขัดแย้งที่อยู่ในครอบครัวของ Asian Stereotype มันต้องเป็นอะไรที่สะใจแล้วก็เข้าถึงแก่นคนไทยแน่นอน ต้องมารอดูกันว่าลิซ่าจะไป cast จริงๆไหม ตอนนี้อินเตอร์ได้แต่ manifest กันว่า ขอเถอะนะลิซ่าไป cast เถอะไป cast เถอะเอายังไงก็ได้แค่ไปลอง cast ก็ได้ แต่อยากให้รู้ว่าลิซ่า cast เรื่องนี้นะ เพราะมันดูเข้ากับลิซ่ามากเลย ซึ่งเราเชื่อได้เลยว่า Netflix นั้นเขาคงไม่หยุดการทำโครงการ การทำโปรเจกต์กับลิซ่าเอาไว้ที่ไทโก้เรื่องเดียวแน่นอน ไม่แน่ลิซ่าอาจจะแอบไป cast แล้วก็ได้ รอเพียงแค่วันและเวลาที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ว่าลิซ่ากำลังอ่านบท Crazy Rich Asian อยู่ เอาเป็นว่าทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดากันได้เลยว่าลิซ่าแอบไป cast ไหม เล่นๆ จอยๆ ไม่ต้องซีเรียสมาก แต่ยังไงก็อยากให้ลิซ่าไป cast เหมือนกัน